มาทำมื้อเช้ากินกันค่ะทุกคน ซึ่งแบบมื้อเช้าที่ไอจะกิน มันก็คือไข่ลวกนั่นเองค่ะ คือเป็นอะไรที่แบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วก็ มัน สำหรับไอว่ามันแบบ healthy นี่ไข่ลวก
ก๋วยจั๊บ
<laughs> พาเดินมา บอกว่ามีก๋วยจั๊บกิน
ทอด
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
เจ๊จง อันนี้อร่อย
อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้นะไอก็กำลังจะรอสอนนะคะ เพราะเดี๋ยวไอมีสอนนักเรียนไอแล้วก็เดี๋ยวต้องสอนน้องของไอด้วยนะคะ เพราะว่ามีสอบ นะ แล้วก็เราค่อยกินข้าวเที่ยงกัน นะก็ประมาณวันนี้สอนไม่เยอะนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยรู้สึกว่าร่างกายไอไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าแบบ เนี่ยเหมือนจะเป็นภูมิแพ้อีกแล้ว มีใครเป็นภูมิแพ้แบบไอบ้างไหมอะไอแบบ แพ้ฝุ่น แพ้อากาศอะไรเงี้ย ถ้ามันเปลี่ยน ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เริ่มมาแล้วตอนเนี้ย เหมือนจะฮัดชิ่วแล้ว
Seen a tornado? Yes, one time. I once saw a tornado, but it was on TV.
กับข้าว ทุกคนตอนนี้ไอกินข้าวเสร็จแล้วไอกำลังจะ กินเคฟเดี๋ยวไอจะให้ป้าทำแล้วเรามีท็อปปิ้งอันใหม่ทุกคนมันคือสิ่งนี้ นี่ทุกคนคิดแคทไอจะให้ ป้าใส่คิดแคท หรือไม่ก็ไอใส่เองเอาคิดแคทมาใส่เพิ่มนี่ทุกคน เคฟกับคิดแคท ชาแบบชาแบบ อาร์ตี้ แล้วทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือกระจกบ้านนายที่มันเป็นรอยๆอ่ะเป็นรอยมืออะไรเนี่ยก็ฝีมือเนี่ยแหละไม่ใช่ฝีมือใครหรอกอะไรอ่ะ ไอ้น้ำอันเนี้ยมันคือเพื่ออะไร
ให้ความชื้นมันขึ้นมา
<laughs>
ไอ ความเย็นมันไอตัวน้ำ
อันนี้คือผลงาน DIY ของป๊าป๊าเขาบอกว่า มันคือช่วยอะไรนะ
ช่วยความเย็นในห้อง
มันช่วยยังไงอะมันช่วยยังไงเนี่ย
เนี่ยมันพัดมาเห็นไหมมัน
มันระเหย
ถ้ามันพัดมามีแต่ลมร้อนไงอันนี้มันมีลมเย็นขึ้นมา
ด้วยเปิดพัดลม อึ้งอึ้งหนึ่ง อึ้งสอง อึ้งสาม อึ้งสี่ ทุกคนไอไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ว่ามันช่วยไอจะลองนั่งนะอะ
หนูต้องดู
ไหนอะ ทุกคน
นี่มันก็ไม่โดนพัดลมไง
อะ ไหน
เย็นนิด
ติ มือมีแต่ช็อกโกแลต
ได้แค่นิดเดียวเอง
เฮ้ยทุกคนมันเย็นมันเย็น เฮ้ย Amazing อ่ะทุกคน มันเย็นอ่ะ
เย็นจริงๆอาร์ตี้ลอง
มีเด็กอยากลอง
จริงไหม
มันหนัก
แล้วไม่มันเย็นไหม มีเด็กอยากลองนะคะทุกคน มันเย็นเปล่า
ไม่เย็น
ไม่เย็นหรอ
โอเคเอาไว้ข้างหน้า
ไม่ลองเอาดีๆซิว่ามันเย็นจริงเปล่า
เย็นนิดเดียว
เย็น นี่เค
ไอ้ลูกชิ้นขึ้นรถ
ฟมาแล้ว
คิดว่าจะเอามาหาพี่มันที่ไหนได้
มีคนจะแอบกิน
เอาเวลามีอาการมา
อุ๊ย อายินเอ้ยอาเตี้ยมาใส่ให้เจ๊หน่อยได้ไหม
เอาไป
เนี่ยคนนี้จะโดนตีแน่
อ๋อส่งไปให้พ่อเหรอ
ใช่
อ๋อมาถึงก็ดูแต่ทีวีบอกเลย
ใช่ไม่เรียน
เออ
เนี่ยดูการ์ตูน
อ่าสวยแล้วสวยแล้ว
วันนี้อาร์ตี้ก็เลยจะโดน ตี
ไม่โดน
โดน
สิ
ไม่แพงนะ
เออไม่แพงไส้เยอะด้วย
เป็นความลับหรือไง อร่อยอ่ะ ทุกคนอร่อยมาก เนี่ย คือป้าอายทำเองทุกคนแล้วถูกมากอ่ะไส้อย่างเยอะอ่ะ40 บาท นี่เห็นไหมทุกคน
ทำคนทำก็อร่อย ทำก็อร่อยคนทำก็สวย
ทุกคนคะนี่ไอก็กำลังขับรถกลับคอนโดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ของที่คอนโดวันนี้ก็เลยกลับเร็วนิดนึงยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยแล้วตอนแรกที่ไอบอกว่าไอกะจะวิ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีว่าเดี๋ยวไอดูก่อนว่าไปถึงคอนโดกี่โมงนะแล้วก็ถ้าไม่ถึงดึกมากเนี่ยไอก็กะว่าจะไปวิ่งนะคะแต่ว่าถ้าดึกก็อาจจะไม่ได้วิ่งนะวันนี้เพราะว่าแบบ คือแบบไอต้องเคลียร์งานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวนักเรียนเขาจะมีสอบนะคะสอบเป็นสมรรถภาพนะคะวิชาชีพของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องดูก่อนว่าเวลาไอพร้อมมาแวะเจอกินข้าว แบบคุณชาย อุ๊ย กินอะไรดี
คือว่า เป็น
ใช้ 90 บาท อันนี้ชอบกินมากเลยทุกคน Spicy Pop กินตั้งแต่แบบเด็กๆ อยู่แบบมัธยมอะไรเงี้ย ชอบมาก